สวัสดีครับ ผมพีทครับ หลังจากที่ผมได้ถลำตัวเข้าสู่วงการหูฟัง Custom In-Ear ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่างที่ได้เห็นกันไปใน 6-Strings Diary นะครับ ผมมีหูฟังเป็นของตัวเองแล้ว หลังจากที่ผมได้ลองใช้หูฟัง Custom In-Ear แบบที่หล่อหูมาสักพักนะครับ ผมประทับใจมาก ผมชอบมากชีวิตดีมากในการทำงานดนตรีนะครับ แต่ในส่วนของการเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน ดูหนังฟังเพลง ดู YouTube คุยโทรศัพท์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ หูฟัง Custom In-Ear อาจจะยังไม่ได้ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ผมสักเท่าไหร่นะครับ ผมเป็นประเภทแบบขี้เกียจพกหลายอย่าง ถ้าจะใช้หูฟัง In-Ear กับโทรศัพท์ผมซึ่งก็คือ iPhone X มันก็ต้องมีอะแดปเตอร์เสียบถูกไหมครับ เพื่อแปลงหัว Lightning เนี่ยให้เป็นหัว 3.5 มิลลิเมตรนะครับ รวมถึงหูฟัง Custom In-Ear ที่ผมมีมันไม่ได้มีไมโครโฟนในตัวด้วยนะครับ แต่ In-Ear หลาย ๆ ตัวเดี๋ยวนี้ก็จะมีไมค์แล้วนะ แต่ตัวหัวมันทำหน้าที่เป็นแค่หูฟังเฉย ๆ นะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะใช้คุยโทรศัพท์ไม่ได้วิดีโอคอลไม่ได้นะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการเข้าสู่วงการหูฟังอีกประเภทนึงครับ หูฟัง True Wireless ครับ วันก่อนไปเที่ยวร้านสีเคียง Millionhead Pro Audio มานะครับ แล้วก็เลยได้เจ้าตัวนี้กลับมาลองนะครับ มันก็คือหูฟังยี่ห้อ SoundPeats นะครับ Peat SoundPeats Peat SoundPeats ได้อยู่เนาะ ก็รุ่น True Engine 2 นะครับมันเดี๋ยวเราก็จะมาลองแกะกล่องนะครับ แล้วก็ลองหาข้อมูลคุณสมบัติ แล้วก็ทดลองใช้ดู มาดูกันซิว่าหูฟัง True Wireless เราจะได้ยินคำนี้บ่อยมากๆเนาะว่า True Wireless หูฟัง True Wireless เนี่ย หูฟัง True Wireless คืออะไรเนี่ย มัน work ไหมนะครับ แล้วมันจะเป็นของมันต้องมีไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับ ก็เริ่มด้วยการ unbox กันก่อนเลยนะครับ บนหน้ากล่องก็จะมีบอกไว้เลยว่าเนี่ย wireless charging ได้นะครับ คือตัวเคสหูฟังเนี่ย มันรองรับการชาร์จแบบ wireless นะครับ แกะกันดีกว่า เปิดเข้ามานะครับ ก็จะมีบาร์โค้ดนะครับ QR code สำหรับเข้าไป Facebook แล้วก็ Official Site หรือ Line นะครับ เป็นวงเล็บ JP เนาะจะเป็นภาษาญี่ปุ่นของผู้ผลิตนะครับ มีคู่มือให้ ก็เดี๋ยวค่อยอ่านผมไปโหลดอ่านในเน็ตเอาแล้วกันนะครับ แน่ มีตัวหูฟังพระเอกของเรา เขียนหน้ากล่องมาสวยงามนะครับ SoundPeats มีรูชาร์จไฟด้วย USB-C นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีมากผมหลังๆ เวลาผมจะซื้ออะไรอะถ้าพอร์ตชาร์จหรือพอร์ต connect มันไม่เป็น USB-C อะผมจะแบบความอยากซื้อจะหายไปครึ่งหนึ่งทันทีครับ เดินไปจะซื้ออะไรสักอย่าง ถ้ามันจะเป็น micro USB ผมความอยากจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง ถ้าเป็น mini USB ความอยากจะเหลือแค่ 25%ครับ แล้วถ้ามันเป็น USB B แบบรอพอร์ตปรินเตอร์เก่า ผมจะไม่ซื้อเลยครับ ผมจะไม่ค่อยอยากได้แล้วเพราะว่ามันเชื่อมต่อลำบากนะครับ และในอนาคตทุกอย่างคงจะพัฒนาสู่ USB-C กันหมดนะครับ ผมก็อยากได้ให้มันแบบนะ ใช้สายแบบเดียวกันให้หมดนะครับ แกะเอามาดูโอ้มีหูฟังอยู่ 2 อัน แกะ อ๋อมีไฟสว่างขึ้นมาด้วยนะแบตเต็มแน่เลยอย่างเงี้ยแบตยังเต็มอยู่นะครับมีจุด4จุดเอาไว้บอกไฟ นะครับ โอ้สวยงามดูดีนี่ไฟกระพริบกระพริบด้วยมันเป็นระบบสัมผัสแล้วนะครับเท่าที่ผมดูข้อมูลมาเนี่ยรุ่นก่อนๆเนี่ยต้องเป็นคลิกกดอยู่นะครับอันนี้เป็นระบบแบบสัมผัสแล้วแล้วก็มี ear fin นะครับที่เอาไว้เกี่ยวกับ ตัว โครงหูของเรานะครับเพื่อให้มันหลุดยากขึ้น แล้วส่องดูดีๆเนี่ย เราจะเห็นลำโพงครับ เห็น driver ของมันครับอันนี้คือ Dynamic Driver 2 ตัวนะครับซึ่งถูกยัดเข้าไปในนี้นะครับ ก็ Dynamic Driver เป็นยังไงทำงานยังไงเนี่ยผมเคยคุยไปแล้วใน 6-Strings Diary เรื่องหูฟังนะครับ ใครสนใจลองเข้าไปดูได้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ออกมาให้นะครับน้องๆจาก Art Custom ให้ข้อมูลไว้นะครับและที่แถมมานะครับก็จะมีจุกหูฟังนะครับอีก2คู่2ขนาดอันนี้น่าจะไซส์ S นะครับเล็กจิ๋ว แล้วก็อันนี้ใหญ่ไซส์ใหญ่ น่าจะไซส์ L สำหรับคนที่ท่อหูใหญ่นะครับ ear canal ใหญ่ อันที่ติดมากระจุกเนี่ยน่าจะเป็นไซส์กลางนะครับก็มี3ไซส์ด้วยกันรวมถึงตัว ear fin ด้วยนะครับเนี่ย ear fin นะที่เกี่ยวกับหู ก็จะมีอันนี้ดูจะเป็นไซส์เล็กนะครับแล้วก็อันนี้ไซส์ใหญ่ที่ติดมาก็น่าจะเป็นไซส์กลางเหมือนกันนะครับให้เลือกใช้ได้ตามขนาดหูที่เหมาะสมกับคนใช้แต่ละคนเลยนะครับดูจากคู่มือนะครับใช้ไม่ยากก็จะมีหูฟังสองข้างนะครับแล้วก็มีคำสั่งที่บอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับถ้าจะเปิดหรือปิดนะครับแค่หยิบออกมาจากตัว charging case เนี่ยเคสมันเนี่ยมันก็จะเปิดอัตโนมัตินะครับแต่ถ้ามันอยู่นอกเคสนานๆแล้วมันเหมือนปิดเองไปแล้วนะครับเพื่อประหยัดพลังงานเนี่ยก็ให้แตะที่ตัว touch area เนี่ย1วินาทีครึ่งนะครับมันก็จะติดขึ้นมาตอนนี้มันก็กระพริบแล้วนะครับสองข้างถ้ามันเปิดอยู่อยากให้ปิดนะครับก็คือให้แตะทิ้งไว้10วินาทีนะครับค้างยาวๆไปเลยเดี๋ยวมันจะปิดเอง นะครับแดงแล้วก็ปิดไปเรียบร้อยแล้วนะครับระหว่างใช้งานนะครับอยากให้เสียงดังขึ้นเนี่ยก็แตะหูขวา1ครั้งเสียงดังขึ้นแตะหูซ้าย1ครั้งเสียงจะเบาลงในส่วนของการ play และ pause นะครับเล่นและหยุดเนี่ยให้แตะที่ touch area 2 ครั้งนะครับหูซ้ายหรือขวาก็ได้ถ้ามีโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยจะรับและวางก็ใช้วิธีแตะ2ครั้งที่หูไหนก็ได้เหมือนกันนะครับถ้าแตะที่หูขวาค้างไว้1วินาทีครึ่งมันจะเป็นคำสั่งเล่นเพลงถัดไปนะครับส่วนแตะหูซ้าย1วินาทีครึ่งเนี่ยก็คือจะย้อนกลับไปเล่นเพลงก่อนหน้าถ้ามีคนโทรเข้ามาแล้วเราต้องการจะตัดสายนะครับเราก็สามารถที่จะแตะตัว touch area เนี่ยทิ้งไว้1วินาทีครึ่งได้ก็จะเป็นการตัดสายนะครับการสลับสายกรณีที่เราโทรมีคนโทรเข้ามาซ้อนนะครับก็ใช้วิธีแตะค้างที่ touch area 2วินาทีนะครับจะเป็นการสลับสายมาดูในส่วนของการ pair นะครับก็ในการเชื่อมกับโทรศัพท์นะครับครั้งแรกก็ผมจะแตะ ปึ๊บ1วิครึ่งเพื่อเปิดมันขึ้นมาก่อนนะครับนะติดแล้วแล้วพอติดแล้วเนี่ยเขาบอกให้แตะทิ้งไว้6วินาทีนะครับ2 3 4 6 อ่ะเรียบร้อยเข้าไปที่โทรศัพท์ได้เลยนะครับ เข้า pairing mode Bluetooth นะครับ เนี่ยเจอไหมเนี่ยเจอแล้วครับ SoundPeats Truengine 2 นะครับ แล้วก็มันก็จะขึ้นถามว่าให้ pair ไหมนะครับ ก็กด pair ไปเลยนะครับ ก็จะเชื่อมกันเรียบร้อย connect เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะลองใช้ดูนะครับ ลองใส่ดูนะว่าจุกที่ห้อยมามันพอดีไหมนะครับ นะเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าไปแตะโดนเมื่อกี้มันเลย power off ไปนะครับใส่อีกข้างหนึ่ง ผมรู้สึกว่ามันเข้ายากครับ เมื่อกี้ก็หล่นไปหนึ่งที อาจจะว่าตัว จุกมันใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็นจุกไซส์เล็กกว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปลี่ยนจุกกันนะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นไซส์เล็กสุดนะครับ ปกติมันก็น่าจะดึงออกมาได้เลยเนาะ เนี่ยดึงหลุดออกมาเลยนะครับ เอาจุก เก็บไปในกล่องนะครับ แล้วก็เอาจุกอันเล็กนะครับ ใส่เข้าไป ลอง แน่ เรียบร้อยนะครับ คุณสมบัติของตัว SoundPeats Truengine 2 ตัวนี้นะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยมันคือจะมีไมค์อยู่ข้างละ 2 ตัวนะครับ ด้วยการที่มีไมค์2ตัวนะครับ มันก็จะสามารถทำการ noise cancellation ได้นะครับ คือใช้ไมค์ตัวนึงเนี่ยรับเสียงบรรยากาศรอบๆตัวเรานะครับ เพื่อมา cancel กับเสียงบรรยากาศรอบๆตัวที่ถูกไมค์ตัวที่รับเสียงพูดเนี่ยจับเข้าไปด้วยนะครับ มันก็จะทำให้เราได้เสียงพูดที่มันชัดกว่าหูฟังที่ใช้ไมค์ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัว True Engine 2 เนี่ยตัว touching area ตัวนี้นะครับ ตัวมันจะเป็นรับคำสั่งโดยการ touch นะครับ คือแตะเลยไม่ต้องกดนะครับ เราสามารถแตะ1ครั้งแตะ2ครั้ง หรือว่าแตะค้างค้างยาวก็ได้นะครับ มันสามารถรับคำสั่งได้ค่อนข้างหลากหลายจากการแตะอย่างเดียวนะครับ แล้วก็เมื่อใช้ 2 หูคู่กันเนี่ย มันจะมีบางคำสั่งที่แตะแต่ละข้างให้คำสั่งไม่เหมือนกันนะครับ เช่นแตะหูขวาเพิ่มเสียง แตะหูซ้ายลดเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เขาจะมี ear fin มาให้นะครับ ซึ่ง ear fin ตัวนี้เนี่ยใช้เกี่ยวกับโครงใบหูของเรานะครับทำให้มันหลุดหูฟังหลุดจากหูยากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ตัว True Engine 2 เนี่ยชิปที่ใช้เนี่ยเป็นชิป Bluetooth Qualcomm นะครับ QCC 3020 ซึ่งรองรับ Bluetooth 5.0 แล้วนะครับ ซึ่ง Bluetooth 5.0 นี่ก็คือเป็น มาตรฐานใหม่ของ Bluetooth ที่เพิ่งออกมาเมื่อไม่นานมานี้เองนะครับ คือ Bluetooth เนี่ยใช้กันมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ก็มีตั้งแต่ Bluetooth 1 Bluetooth 2 Bluetooth 3 Bluetooth 4 Bluetooth ล่าสุดที่เราใช้กันก็คือ 4.2 นะครับ ปัจจุบันตอนนี้ก็มาตรฐานใหม่ยกระดับขึ้นมาที่เป็น Bluetooth 5 แล้วนะครับ คือแต่ละข้อความที่ส่งได้เนี่ยก็มีขนาดมากขึ้นนะครับถึง 255 ไบต์แล้วนะครับ 255 ไบต์เนี่ยมากกว่า Bluetooth 4.2 มากๆนะครับ เพราะ Bluetooth 4.2 เนี่ยมันส่งได้แค่ 31 ไบต์เองนะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆนะครับ Bluetooth 5.0 เนี่ยก็จะเร็วกว่าไม่เท่าตัวนะครับ ความเร็วเป็น 2 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ ในขณะที่ Bluetooth 4.2 เนี่ยส่งได้แค่ 1 เมกะไบต์ต่อวินาที เรียกว่าเร็วเป็นเท่าตัวนะครับ เชื่อมต่อได้ไกลกว่า ใช้พลังงานน้อยกว่านะครับ พอใช้พลังงานน้อยกว่าเนี่ยแบตเตอรี่ก็จะอยู่ได้นานกว่านะครับ แล้วก็ความปลอดภัยในการส่งข้อมูลก็จะเยอะกว่านะครับ ก็เลยพูดง่ายๆก็คือแฮกยากกว่านะครับ แล้วก็สามารถใช้งานในบริเวณที่มีการใช้สัญญาณอย่างแออัด คือใช้กันเยอะๆเนี่ย อันนี้ก็ยังรอดอยู่นะครับ และด้วยการที่มันส่งผ่านข้อมูลได้เร็วกว่าเดิมเสถียรกว่าเดิมนะครับ มันก็จะลดปัญหาที่เขาเรียกว่าเป็น lip sync ครับ เหมือนเราดูหนังผ่านลำโพงบลูทูธหรือหูฟังบลูทูธเนี่ยเราจะเห็นว่าเสียงที่ตัวละครในหนังพูดกับปากเนี่ยมันไม่ตรงกันนะครับ ก็มันเขาเรียกว่าปัญหา lip sync นะครับ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหานั้นแล้วนะครับ ในส่วนของ driver ที่ใช้นะครับ เป็น Dynamic Driver 2 ตัวนะครับ นี่เราจะเห็นเลยเนี่ยมี driver 1 ตัว 2 ตัวอยู่ในนี้นะครับ เขาว่ากันว่าเบสจะดีมากนะครับ ตามจุดเด่นของตัว Dynamic Driver เลยนะครับเดี๋ยวลองใส่ใหม่นะครับ หลังจากเปลี่ยนจุกเป็นอันเล็กแล้วนะครับ เนี่ยเข้าง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ เข้าไปแล้วหนึ่งข้าง อีกข้างหนึ่งนะครับ เรียบร้อยครับ บล็อกเสียงข้างนอกไปนิดหน่อยนะครับ ไม่เยอะเท่าพวก Custom In Ear แล้วก็เขย่าดู ไม่มีทีท่าว่าจะหลุดนะครับ แต่ว่าวิธีใส่มันจะต่างจาก Custom In Ear ใน Custom In Ear มันใส่เอียงไปข้างหน้าแล้วบิดกลับใช่ไหมครับ อันนี้เนี่ยเหมือนกับเอียงไปข้างหลังแล้วบิดมาข้างหน้าแทนนะครับ เพื่อให้ ear fin เนี่ย มันเข้าไปเกี่ยวกับตัวโครงหูของเรานะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ ดูคลิป cover ตัวเองในช่องแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นเสียงที่ผมคุ้นนะ เพราะผม mix เพลงพวก cover เนี่ยด้วยลำโพงนะครับ แล้วลองมาฟังหูนี้กันดูแล้วกันนะครับ เพิ่มเสียงหน่อยเพิ่มเสียง ดังขึ้นจริงๆด้วย เสียงสะอาดดีครับ เบสไม่ได้ใหญ่อย่างที่คิดอาจจะเพราะว่ามันเป็นคลิปเวอร์ชันแบบ cover guitar โดยไม่ใช่เพลง EDM อะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าเสียงสะอาดดีแล้วก็ที่ชอบก็คือ มิติเสียงมันไม่ได้ฟังเหมือนโดนอัดอยู่ในหูเหมือนพวกหูฟัง in-ear ที่เมื่อก่อนเคยใช้อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็รู้สึกว่ามิติมันยังมี space ของมันอยู่นะครับ รู้สึกสองข้างไม่เท่ากันนิดนึงอาจจะใส่ไม่ดีนะครับขยับหน่อย เท่ากันละนะครับก็มันอาจจะต้องขยับนิดนึงนะครับก็ work อยู่นะครับเดี๋ยวลองออกไปใช้งานแบบใช้ชีวิตประจำวันกันดูสักวันหนึ่งนะครับกับโลกยุคปัจจุบันนะครับอย่างตอนนี้ก็ปี 2020 เนาะผมเชื่อว่าคำว่า wireless เนี่ยเป็นคำที่พวกเราทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ไอ้คำว่าหูฟัง wireless เนี่ยมันก็มีมานานแล้วนะครับแต่คำใหม่ที่ผมคิดว่ามันเพิ่งผุดขึ้นมาในช่วงไม่กี่ปีมานี้ก็คือคำว่า true wireless นะครับ True Wireless คืออะไรแล้วมันต่างจาก wireless ธรรมดายังไงนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมสงสัยเหมือนกันนะครับผมก็เลยไปหาข้อมูลมาครับคือหูฟัง wireless เนี่ยมันมีมานานแล้วนะครับแต่มันจะอยู่ในรูปแบบของหูฟังที่ติดอยู่กับสายนะครับแล้วก็จะมีตัวรับสัญญาณ wireless หรือ Bluetooth เนี่ยอยู่ที่สายนะครับรับสัญญาณมาแปลงสัญญาณดิจิตอลให้เป็นเสียงแล้วก็ส่งเข้ามาที่หูฟังเพื่อขับออกแล้วทำให้เราได้ยินนะครับอันนั้นก็คือหูฟังพวกหูฟัง wireless นะครับแต่ในส่วนของหูฟัง True Wireless เนี่ยมันต่างไปตรงที่ว่าหูฟัง True Wireless เนี่ยมันเป็น wireless อย่างแท้จริงที่หูฟังเลยครับคือตัวหูฟัง True Wireless เนี่ยก็จะตัดส่วนของสายทิ้งไปเลยนะครับจะเป็นการพัฒนาขึ้นไปอีกระดับโดยการเอาตัวรับสัญญาณ wireless หรือตัวรับสัญญาณบลูทูธเนี่ยฝังเข้าไปอยู่ในตัวหูฟังเลยนะครับเพราะเทคโนโลยีมันพัฒนาไปอยู่ในจุดที่ชิปสามารถมีขนาดเล็กลงได้และตัวรับสัญญาณมีขนาดเล็กลงได้จนกระทั่งสามารถใส่เข้าไปในหูฟังได้ครับมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดหูฟัง True Wireless ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นหูฟัง True Wireless ก็คือ เป็น wireless อย่างแท้จริงที่หูฟังเนี่ยไม่ต้องมีตัวรับสัญญาณพ่วงมาด้วยนะครับข้อดีหลักๆเลยนะครับก็ไม่มีสายมาเกะกะนะครับแต่ข้อเสียก็คือหูฟังมันก็จะกลายเป็นตุ่มเล็กๆครับ มันก็จะหายง่ายนะครับอาจจะต้องระมัดระวังกันนิดนึงเวลาใช้ครับผม กลับมาบ้านแล้วนะครับหลังจากที่เอา True Engine 2 ไปใช้มาประมาณ4ชั่วโมงนะครับก็ ความรู้สึกคือใส่หูติดหูไว้เนี่ยแทบจะตลอด4ชั่วโมงเลยไม่ได้รู้สึกว่าล้าหูอะไรนะครับอาจจะเพราะว่าปรับขนาดจุกให้มัน เหมาะสมกับขนาดของช่องหูแล้วนะครับมิติของเสียงที่ได้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นเสียงที่อัดอยู่ในหูเหมือนเวลาเราใส่หูฟัง ยุคก่อนๆนะครับผมรู้สึกว่ามันมีความกว้างของเสียงเสียงไม่ได้อัดอยู่ที่รูหูตลอดเวลาในเรื่องของโทนเสียงนะครับถ้าดูหนังดูรายการอะไรที่มีเสียงพูดของมนุษย์เสียงพูดของคนเนี่ยผมคิดว่ามันให้เสียงที่ชัดเจนดีนะครับเสียงสะอาดฟังรู้เรื่องชัดมากๆนะครับแต่ถ้าเอาไปฟังเพลงนะครับหรือดูคลิปแสดงดนตรีอะไรเงี้ยผมจะรู้สึกว่าย่านเสียงกลางโดยเฉพาะย่านเสียงเนื้อ guitar เนี่ยมันบางไปพอสมควรเลยนะครับระหว่างที่ทดสอบนะครับก็มีโทรศัพท์เข้ามาประมาณ4สายนะครับทุกสายที่คุยเนี่ยก็ ไม่ได้บ่นเรื่องเสียงผมไม่ชัดนะครับ แสดงว่าไมค์ที่ติดมากับตัว True Engine 2 เนี่ยใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ สะดวกเลยแหละ ในเรื่องของความเสถียรของสัญญาณนะครับ ผมลองเอาเข้าไปเดินเล่นในห้างดูนะครับ เดินไปเดินมาไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สัญญาณเสถียรดี ยกเว้นช่วงที่เดินผ่านร้านขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ iStudio Banana IT อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจว่าร้านพวกนี้เนี่ยขายคอมพิวเตอร์ขายสมาร์ทโฟนขายแท็บเล็ตแล้วเปิดทุกอย่างเอาไว้ตลอดเวลา ทั้งเราเตอร์ทั้งบลูทูธอะไรแถวนั้นเนี่ยมันเยอะมากนะครับ ก็จะมีเสียงกระตุกมากเป็นระยะระยะนะครับ แต่พอเดินหลุดออกจากโซนตรงนั้นมาเนี่ยก็ใช้งานได้ดี ระหว่างช่วงที่ทดสอบนะครับ ก็มีถอดออกบ้างนะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไป แต่พอใส่กลับเข้าไปปุ๊บกดเพลงในมือถือปุ๊บก็เชื่อมต่อสัญญาณได้ดีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งที่เห็นว่าตอนที่ขับรถเนี่ยฝนตกใช่ไหมครับผมอยู่ในรถรอดไม่เปียก แต่ถ้าเกิดผมอยู่นอกรถแล้วฝนมันตกเนี่ยหูฟังตัวนี้ก็ยังรอดอยู่ดีครับ เพราะว่ามันกันน้ำระดับ IPX5 ฝนเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะครับ หรือว่าถ้าออกกำลังกายเหงื่อก็กันได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือผลจากการทดสอบมาสัก 4-5 ชั่วโมงนะครับ ก็ครึ่งวันแล้วกันเนาะกับเจ้าตัว soundpeats นะครับ True Engine 2 สำหรับผมเนี่ยถ้าเอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะ work มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเบาใช้ง่ายนะครับ ใส่แล้วไม่อึดอัดหู แล้วก็ ผมเดินไปเดินมาก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันจะหลุดออกจากหูเลยแม้กระทั่งครั้งเดียวนะครับ อันนี้ผมชอบมากๆว่ามันไม่หลุด ส่วนตัวผมก็จะติดนิดหน่อยตรงที่ว่าถ้าเอาไปฟังเพลงแบบอยากฟังเพลงจริงจังเสียงดีๆเนี่ยผมรู้สึกว่าย่านเสียงกลางเนี่ยมันบางไปหน่อยนะครับ แต่ว่าย่านเสียงแหลมชัดสะอาดดีนะครับ ย่านเบสก็เป็นลูกใช้ได้เลยนะครับ อาจจะอยู่ที่แนวดนตรีที่ฟังด้วยนะครับ ถ้าเป็นแนวอย่างผมเนี่ยฟังร็อกฟังอะไรที่มีความเป็น guitar เยอะๆจะรู้สึกว่ามันบางไปสักนิดนึง แต่ทั้งหมดทั้งปวงนั้นเมื่อเทียบกับราคาของมันที่ 1,000 กลางๆนะครับประมาณ 1,600 บาทเนี่ย ผมก็คิดว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์ได้เลยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ลองพวกหูฟัง True Wireless มามากเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวแรกๆเลยแหละที่ได้ลองอย่างจริงจังนะครับ ด้วยราคามันผมคิดว่าค่อนข้าง work ที่จะตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์ในยุคปัจจุบันนะครับ ถ้าใครสนใจลองติดต่อไปที่ Millionhead Pro Audio ก็ได้นะครับ ร้านของเสี่ยเคียงที่ให้ผมมาลองเนี่ยเดี๋ยวลงรายละเอียดลงเว็บไซต์ลง Facebook อะไรไว้ให้ใครสนใจลองทักเข้าไปสอบถามดูว่ามีรุ่นอื่นด้วยนะครับแล้วหลังจากนี้คิดว่า ถลำลึกเข้ามาในวงการหูฟังนะครับ น่าจะออกยากมี Custom In-Ear แล้วลอง True Wireless แล้วเดี๋ยวคงได้ สรรหา True Wireless มาลองกันเรื่อยๆนะครับ ยังไงรอติดตาม EP ถัดไปนะครับ กับของมันต้องมีครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ